สวัสดีค่ะ พี่แจงkusuma in korea นะจ๊ะคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีจ้า ค่ะวันนี้ก็ อยู่ท่ามกลางหิมะนะคะ วันนี้นะคะ หิมะตกแต่เมื่อคืนนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะว่าของปีนะคะ ตอนนี้หิมะกำลัง ร่วงโปรยปลายนะคะ เวลาในเกาหลีขณะนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง กว่าหน่อยๆแล้วนะคะ ก็ยังอึมครึมนะคะหิมะ อันนี้ที่หมกโพนะคะ ตกครั้งแรกนะคะ กลางคืนไม่นับนะคะ ครั้งแรกมันอาจจะมีช่วงกลางคืนนี่กลางวันนะคะ วันนี้ตอนเที่ยงนะคะ พี่แจงให้มาดูบรรยากาศสดๆเลยนะจ๊ะ กำลังโปรยไม่รู้มองเห็นกันไหมคะตอนนี้ลงกำลังลงหนักเลยนะคะ ที่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านพี่แจง ตรงนี้รถที่จอดหน้าบ้าน รถจอดแถวหน้าบ้านนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตกและอากาศอึมครึมและก็ลมแรงนะคะ เมื่อวาน เช้าวันนี้นะคะ หิมะก็ตก บรรยากาศสดๆเลยนะคะ อันนี้ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ คือไม่ได้ตกแรงนะคะ ตกเบาๆ แล้วมันก็ละลายนะคะ มาถ้าอยู่บนพื้นที่ ที่ไม่มีลม หรือว่าที่ไม่มีอะไรเดินผ่านนะคะข้างบนถนนนะคะ รถมันจะผ่านตลอดใช่ไหมคะ ผ่านตลอดนี้ก็ทำให้ หิมะละลายไปนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศสดๆหิมะกำลังลงหนักเลยนะคะ ตอนนี้ลงเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เช้าตอนกลางคืนเลยนะคะ ตอนนี้ก็ เกือบบ่ายโมงแล้วนะคะ เที่ยงกว่าๆนะคะ ลงบางเบานะคะมายังไม่ลงหนักนะคะ ก็ สะสมบนถนนก็ประมาณนี้นะคะ ถนนนี้จะไม่มีนะคะ รถวิ่งผ่านตลอดก็มันจะละลายทันทีเลยนะคะ ที่จะให้ดูนะมันหล่นบนที่มือ บนที่มือมันก็จะละลายเห็นไหมคะ นะคะบน นะคะไหมบางเบามากเลยนะคะ บนเสื้อ ไม่ละลายแต่ถ้ามันโดนมือของเรามันจะอุ่นใช่ไหมคะ ก็จะละลายทันทีเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะกำลังบน อันนี้นะคะ กำลังลง เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็คงทั้งวันทั้งคืนนะคะ เพราะว่า ไม่มี ถ้าลมแรงเนี่ย ลมแรงมันสามารถที่จะพัดพวก หิมะ หรือว่าพัด อากาศมันเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ตอนนี้ลมก็ไม่มี มันนิ่ง แล้วก็อากาศก็จะอึมครึมอย่างนี้ทั้งวันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แถวหน้าบ้านนะคะ ตัวนี้ก็เริ่ม เนี่ยค่ะถ้าไม่มีอะไรเดินผ่านนะคะมันก็จะสะสมได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณกี่เซนแล้วคะ5 เซนนะคะ นี่นะคะ มันยังไม่ลงหนักนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่แจงอยู่นะคะที่หมกโพที่พี่แจงอยู่นะคะ บนภูเขา มองไม่เห็นเลยนะคะแบบปกคลุมด้วยอึมครึมกัน วันนี้คงจะทั้งวันนะคะ จะบ่ายโมงแล้วนะคะพระอาทิตย์ยังมองไม่เห็นเลยค่ะ รถถ้าวิ่งไปวิ่งมามันก็จะละลายนะคะ ถ้าคันไหนจอดไว้นะคะ มันก็จะสะสม สะสมเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โหนี่ลงแรงมากเลยค่ะปุยเยอะใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตกแล้วมันก็ละลายมือเราจะอุ่นใช่ไหมคะมือเอามันมีเลือด มีเนื้อมันก็จะอุ่นมันก็เวลาหิมะโดดตกร่วงใส่มือมันก็จะละลายทันทีเลยใช่ไหมคะ แต่ใจเสื้อนะคะไม่ละลายจ้า โอเค นะคะพี่จะมาให้ดูบรรยากาศสดๆค่ะ ท่ามกลางหิมะนะคะตอนนี้ หนาวมากค่ะ มองเห็นกันไหมคะ หนาวจ้าหนาวหิมะเห็นไหมคะพี่แจงอยู่ประมาณ 5-6 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้หิมะกำลังสะสมบนตัวหมวกแล้วนะคะ ลงเยอะมากเลยค่ะไหลมากเป็นระยะระยะนะคะหิมะ นะคะ ลงมากเป็นระยะระยะนะจ๊ะ ขาวสะอาดมากเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ อันนี้บน หลังรถของใครไม่รู้ที่จอดหน้าร้านนะคะ ดูสิคะนุ่มนุ่ม นุ่มมากเลยค่ะ โอ้โหมือจะแข็งแล้วนะคะจับนานไม่ได้นะคะนุ่มมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ละเอียดนะคะ ละเอียดขาว หิมะนะคะ คนก็ยังไปทำงานกันอยู่นะจ๊ะ นี่แหละค่ะ หิมะครั้งแรกที่หมกโพนะจ๊ะ พาสัมผัสบรรยากาศจ้าโอเคพี่แจ๊ก็จะหนาวมากแล้วนะคะอยู่ไม่ไหวแล้วก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะ โอเควันนี้ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันคลิปต่อไปจ้าช่วงหิมะตกหนักๆเดี๋ยวพี่แจนก็จะ มาให้ดูเวลาสะสมที่มันสะสมหนักๆอีกค่อยดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันคลิปต่อไปจ้า